เพาะฝรั่ง ง่ายๆ ใครๆก็เพาะได้ครับ นี่ครับเป็นเมล็ดฝรั่งนะครับ ยี่สิบ วันนะครับ แค่สุกฝรั่งที่มันสุกๆงอมๆเรามาขยำแล้วก็ทำแบบนี้สักยี่สิบวันก็งอกพันนี้เลยครับผม ไปดูคลิปกันเลยว่าเราทำยังไงครับผม เพาะฝรั่ง เพาะเมล็ดฝรั่งครับง่ายๆ สูตรคนขี้เกียจครับ เริ่มงอกแล้ว เห็นไหม กล้องมันแบบ มันจะเห็นไหมเอ่ย มันเล็กนะ เนี่ย เห็นไหม อืมเริ่มงอกแล้ว เมล็ดที่มันลอยๆอะ จะงอกไว งอกแล้วครับ งอกเต็มเลย งอกหมดเลยครับผม เนี่ย งอกแล้ว นี่ครับฝรั่งนะครับเป็นฝรั่งที่เรา ไม่ต้องทำอะไรมาก บีบีก็ใส่ลงไปเลยเพาะลงไปเลยครับก็ตอนนี้ก็เป็นต้นกล้านะครับเมล็ดที่เราเพาะไว้งอกนะครับที่เห็นพันนี้นะครับเป็นใบพันนี้นะประมาณยี่สิบวันนะครับประมาณต้นกล้ายี่สิบวันเราก็เพาะเม็ดฝรั่งง่ายๆไม่ต้องไปแช่น้ำร้อนไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากทำเกษตรอย่าทำให้มันยุ่งยากถ้าทำมาเรื่องยุ่งยากแสดงว่ามันไม่ใช่เกษตรนะครับ เนี่ย แค่เราบี้ๆแล้วก็มามา ลงไป เขาก็งอกมาใช้เวลา สภาพนี้ใช้เวลายี่สิบวันนะครับเพราะ นี้นะฮะ เพาะเมล็ดฝรั่งนะครับ คลิปนี้ก็มานี้นะครับเพาะเม็ดฝรั่งง่ายๆใครๆก็เพาะได้ครับ นี่ฮะ คลิปนี้ก็มานี้ครับ ก็คือทำให้สำเร็จทำให้ดูจนจบเรียบร้อยแล้วครับผม เพาะเม็ดฝรั่งง่ายๆใครๆก็ก็ทำได้ยี่สิบวันก็โผล่เห็นใบหมดเลยครับยี่สิบ ยี่สิบวันประมาณสองใบครับผม เพาะฝรั่ง ง่ายๆใครๆก็เพาะได้ครับ นี่ครับเป็นเมล็ดฝรั่งนะครับ ยี่สิบวันนะครับ แค่สุกฝรั่งที่มันสุกๆงอมๆเรามาขยำแล้วก็ทำแบบนี้สักยี่สิบวันก็งอกพันนี้เลยครับผม